สวัสดีครับผมบ่าวนะครับจากช่องครูบ่าวค้าที่ดินนะครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาดูแปลงที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่หมู่สามนะครับตำบลเกาะเพชรอำเภอหัวไทรนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่บนถนนสี่เลนนะครับเส้นปากพนังหัวไทรนะครับตรงนี้จะเป็นโซนตำบลเกาะเพชรนะครับเพิ่งก่อสร้างถนนใหม่เสร็จหมาดๆเลยนะครับ ขวามือนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าของแปลงที่ดินของเรานะครับซึ่งทางเข้าตรงนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับเข้าไปสองกิโลกับสองร้อยเมตรนะครับ แล้วก็จะเจอซอยเป็นถนนคอนกรีตเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณแปดร้อยเมตรก็จะถึงแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับก็จะมีชุมชนตลอดเลยนะครับก็ตรงข้ามก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นเพิ่งมาเปิดใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่บนถนนลาดยางนะครับซึ่งจะเป็นทางเข้าของที่ดินนะครับอันนี้เป็นทางเข้าของที่ดินนะครับแปลงนี้ก็จะเข้าไปอยู่ที่ประมาณแปดร้อยเมตรนะครับก็จะไปทะลุกับถนนสี่เลนที่ตำบลเกาะเพชรเลยนะครับที่ออกใกล้ๆตลาดเกาะเพชรเลยนะครับ ส่วนด้านหลังของผมนะครับเส้นนี้นะครับ ก็จะไปทะลุกับติดติดคลองกับปากพนังหัวไทรนะครับแถวนั้นก็จะไป บ้านด่านก็ได้นะครับท่าเสริมก็ได้นะครับบางนบก็ได้เป็นถนนเส้นยาวเหมือนกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะเป็นที่ดินเปล่าแล้วก็เป็นที่ดินบ่อเลี้ยงกุ้งเก่านะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนถนนด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับที่ดินแปลงหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับโดยประมาณ หน้ากว้างอย่างนี้เลยนะครับฝั่งนู้นนะครับก็จะติดกับคลองติดกับสะพานนะครับ ด้านนี้ลึกเข้าไปก็ประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับลักษณะของที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะเป็นรูปด้ามขวานเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมแปลงที่ดินนะครับด้านในก่อนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ ยืนอยู่ทางเข้านะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมทางเข้าด้านใน ส่วนใหญ่ที่ดินแถวนี้นะครับก็จะเป็นแบบบ่อกุ้งนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงด้านในของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะติดกับบ่อกุ้งตรงนี้เลยนะครับ แต่บ่อกุ้งตรงนี้จะไม่เต็มเนื้อที่นะครับก็จะอยู่ที่เศษหนึ่งส่วนสามนะครับ อีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามนะครับครึ่งบ่อนะครับ ก็จะเป็นของเจ้าของหนึ่ง ส่วนด้านนี้นะครับเป็นพื้นที่ตรงข้ามของแปลงที่ดินนะครับแถวนี้เขาจะเลี้ยงกุ้งนะครับเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้สี่บ่อแล้วก็เป็นเป็นชุมชนด้วยนะครับแถวนี้ไม่เปลี่ยวแน่นอนเลยครับ อันนี้เป็นคลองนะครับที่ติดกับด้านหน้าที่ดินฝั่งตรงข้ามนะครับ ส่วนอีกนิดนึงนะครับที่ว่าไปติดคลองเนี่ยก็จะไปเป็นถนนลูกรังนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อที่ของแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่รกร้างประมาณนี้นะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ยไม่ค่อยได้มาดูแลเลยนะครับก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรในที่ดิน ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงสะพานนะครับ ซึ่งสิ้นสุดขอบเขตของ ที่ดินแปลงนี้นะครับซึ่งพอข้ามสะพานนะครับก็จะเป็น ถนนคอนกรีตอีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้คลองนะครับที่ติดกับด้านข้างของที่ดิน จะเป็นคลองลักษณะประมาณนี้นะครับหน้ากว้างก็ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ขอบเขตของที่ดินนะครับก็จะติดคลองตรงนี้นะครับแล้วก็ยาวเข้าไปประมาณเจ็ดสิบเมตร แถวนี้เป็นโซนน้ำเค็มนะครับซึ่งเหมือนที่ที่ผมบอกนะครับว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลสี่เมตรนะครับ ในพื้นที่ถนนลูกรังก็จะมีหลุมมีบ่ออยู่บ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้กับตลาดชุมชนเกาะเพชรนะครับ อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชแค่สามกิโลเมตรนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นบ้านแล้วก็ชุมชนใกล้ๆนะครับซึ่งจะมองเห็นว่าจะมีเสาไฟแล้วก็ไฟส่องสว่างนะครับเข้าถึงแล้วน้ำประปาก็เข้าถึงนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดไร่สามงานกับแปดสิบสี่ตารางวานะครับ เจ้าของบอกขายในราคาที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทถ้วนนะครับค่าโอนคนละครึ่งนะครับราคายังต่อรองได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถนัดเข้ามาชมแปลงที่ดินแปลงนี้ได้ตลอดเลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ